พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสติปัฏฐานสูตรว่า ใครก็ตามที่เจริญสติอย่างต่อเนื่อง สามารถบรรลุธรรมได้ ภายใน 7 วัน 7 เดือน หรือ 7 ปี เริ่มจากมีสติรู้ลมหายใจ แล้วฝึกสมาธิให้จิตสงบ จากนั้นใช้ปัญญาพิจารณา ว่ากาย เวทนา และจิต ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ของเรา เมื่อเห็นตามจริง เราจะปล่อยวางได้ และเข้าถึงพระนิพพานในชาตินี้ ไม่จำกัดเพศ วัย หรือสถานะ แค่ปฏิบัติก็ถึงธรรมได้